มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะทำไมจะไม่ใช่ทำขายตรงใครๆก็รู้ทั้งนั้น,นว่าต้องไปเดินขายของอไปทำอย่างอื่นไม่ได้เหรอทำไมต้องกิฟเฟีนคุณฟังผมนะผมเลือกกิฟเฟีนด้วยเหตุผลผมดูความเป็นจริงที่ผมสามารถทำได้ ิฟฟรีนเชิญเราเป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกันไม่ได้ให้เราไปเดินขายของแต่ให้เราสร้างเครือข่ายของผู้ใช้สินค้าที่จะเป็นลิขสิทธิ์ของเราเองกิฟฟรีนเขามีระบบที่ให้เราทำงานโดยที่เราไม่ต้องใช้เงินและมีสินค้าที่ทุกคนซื้อใช้อย่างสม่ำเสมอหมดแล้วซื้อซ้ำได้แล้วเ,เราจะได้อะไรล่ะรายได้ของเราจะมาจากการใช้สินค้าในชีวิตประจำวัน บอกทุกคนในเครือข่ายที่เราสร้างขึ้นแล้วชีวิตของเราทั้งคู่ล่ะทุกอย่างจะเหมือนเดิมเราสามารถทำคู่กับงานประจำได้แล้วอนาคตของเราล่ะมันจะเป็นธุรกิจของเราและมรดกของลูกเราด้วยม,มันเชื่อผมนะ ผมเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราแล้วแหละ